วันที่ 4 กันยายน 2563 สื่ออิสระทั่วไทยร่วมรับหลักการ ก่อตั้งสมาคม 5 ภาค 1 สมาพันธ์ ในสภาวะช่วงโควิด-19 ทุกอาชีพประสบปัญหา อาชีพสื่อมวลชนก็เช่นกันสื่อมวลชนทั่วไทยหาที่พึ่งยากจึงมีการเรียกร้องกันเองในแต่ละภาคทั่วประเทศ จากการขอรวมตัวประสานกันจนตกผลึก สร้างกลุ่มเพื่อพัฒนาสื่อให้มีความรู้มากขึ้น ในการผลิตแต่ละประเภทตามที่ตนเองถนัด โดยยึดหลักจรรยาบรรณและดำรงวิชาชีพสื่อให้อยู่รอดด้วยความสง่างาม จึงได้ส่งตัวแทนทั้ง 5 ภาคมาประชุม จนได้หลักการและเห็นพ้องต้องกัน จัดตั้งสมาคมเครือข่ายสื่อมวลชนทั้ง 5 ภาค โดยให้นายอาทิตย์แสงสว่างเป็นผู้จัดตั้งภาคเหนือ ให้นายพัฒนพงษ์จารุลัคนา และนายสันวันวิชัยกุลร่วมกันจัดตั้งภาคใต้ ดร.ปรินวงขันจัดตั้งภาคอีสาน นายจักรีชุ่มนิกายจัดตั้งภาคกลาง ดร.พุทธิพงษ์ทองวิมลจัดตั้งภาคตะวันออก โดยมอบให้นายประสานสินลิขิตกุลและนายกนกจิตสินธรพิรมเป็นศูนย์รวบรวมประสานงาน ก่อตั้งสมาคมสมาพันธ์เครือข่ายสื่อมวลชนไทย เพื่อทำให้สมาคมเครือข่ายสื่อมวลชนทั้ง 5 ภาครวมศูนย์เป็นหนึ่งเดียว